พระเนตรขวาของในหลวงที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ในหลวงทรงพระเนตรเทียมข้างขวา เป็นผลจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ที่เมืองโลซานสวิตเซอร์แลนด์ รถพระที่นั่งชนกับรถบรรทุกอย่างแรง ทำให้เศษกระจกเข้าพระเนตรข้างขวา ตอนนั้นมีอายุเพียงยี่สิบพรรษา ทรงใช้พระเนตรข้างซ้ายข้างเดียวในการทำงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนชาวไทยมาตลอดกว่าหกสิบปี ข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์ใหญ่ๆซึ่งตีพิมพ์จำหน่ายในกรุงเทพเมื่อวันที่ห้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดมีเนื้อข่าวดังนี้ ด่วนจาก บี บี ซี เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาแจ้งว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงประสบอุบัติเหตุด้วยรถยนต์ณที่แห่งหนึ่งใกล้ๆเมืองโลซาน เมื่อค่ำวันที่สามเดือนนี้ พระอาการค่อนข้างสาหัส และหลังจากนั้นเมื่อวันที่หกตุลาคม มีรายงานข่าวจากประกาศล่าที่สุดของสถานีวิทยุ บี บี ซี เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีแจ้งว่า พระอาการสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ้นอันตรายแล้ว อย่างไรก็ดีราชเลขานุการแถลงว่าพระเนตรข้างขวาถูกเศษกระจกเข้าและยังไม่ทราบว่าอีกหลายวัน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงใช้พระเนตรข้างขวาได้หรือไม่ หนังสือพิมพ์สยามนิกรฉบับวันที่แปดตุลาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ลงพาดข่าวขนาดใหญ่ว่า อาจเสียพระเนตร ใกล้พระเนตรขวาสาหัสที่สุด หลังจากนั้นพระองค์ท่านทรงมีพระอาการแทรกซ้อนเรื่องพระเนตรขวา ซึ่งแพทย์ถวายการรักษาอีกหลายครั้งก็ไม่ดีขึ้น จึงได้ถวายการแนะนำให้พระองค์ทรงพระเนตรปลอมในที่สุด อาจจะเป็นเพราะว่าพระองค์ไม่อยากให้คนไทยเป็นห่วง และวิตกในพระองค์มาก และบ้านเมืองขณะนั้นก็ไม่สู้จะเรียบร้อยนัก ทั้งปัญหาการเมืองในประเทศเองก็มากเหมือนกัน ทรงเก็บความทุกข์ส่วนพระองค์ไว้ จากนั้นก็ทรงใช้พระเนตรเพียงข้างเดียวทรงศึกษาค้นคว้า อ่านหนังสือต่างๆมากมาย เพื่อทรงงานของบ้านเมืองบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรของพระองค์มาตลอดระยะเวลาหกสิบปี จากหนังสือบันทึกของพ่อ ลองใช้มือข้างหนึ่งยกขึ้นปิดตาแล้วจะรู้ว่ายากเพียงใดที่จะทำงาน นั่นคือความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของในหลวงเพื่อราษฎรที่รักยิ่งของพระองค์
นามัยเกษมสำราญ ขอทรงยิ่งยืนยง ชั่วฟ้า ยิ่งยืนยิ่งยงชั่ว
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป